นะครับจิราภาทั้งโสวุฒิชัยวงศ์สามารถพร้อมกับอาจารย์ดนตรีหนุ่มน้อยแบรนด์นะครับจิราภากระเด็นบดีฝากความมวลเซินให้ครับพี่น้องมิตรบอกแค้นแฟนหมอลำเบิร์สุโขสุคน
สวัสดีพี่น้อง ปัญญาพารวยครับพี่น้องครับ อ่าจะมาถ่ายคลิป
อ่ะช่วงนี้ขออยากเอาใจผู้เฒ่าสักก่อนครับขออนุญาต
จะมาถ่ายคลิปในงาน งานบุญบั้งไฟ
ให้พี่น้องหนาเวทีเขายกเหล่ายกเบียร์สักวันนี้บรรยากาศก็ดี
บ้านยางชุมใหญ่อำเภอยางชุมน้อย เมื่อ
นะครับกินเหล้ากระแสบกินเบียร์ประมวลนะครับขออนุญาตฝากคณะทีมงาน
อ่า ลงคลิปไปสองคลิปที่แล้วคลิปวันแรกก็โดนพายุ คลิปที่สองก็โดนพายุ
ทีมงานคุณพ่อคุณแม่ผมวันนี้ทำงานครอบครัวได้มานี่มาขายของนี่ทีมงาน
หลังจากโดนพายุแล้วพี่น้องมาดูนะพี่น้อง
พี่น้องแม่ค้าแม่ขายนะครับนี่ที่แต่ครอบครัวผมเบิดนี่ครับนี่
<laughs> ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง หลังจากผมโดนพายุแล้ว
ฝากน้ำกันแล้วกันครับฝาก
ฮะ
ทีมงานร้านค้านะครับ
พาพาอันนี้มา
ด้านหน้าด้านในนะครับมีเบิร์ดตัวอย่างตัวแนวนะครับท่านผู้ใดขาดเหล้าขาดเบียร์กันเรียนเชิญได้ด้านหน้าเวทีทุกร้านเลยนะครับเป็นธุรกิจครอบครัวครับ
พาพาเด็กมาเต็มเลยพี่น้อง <laughs> อ่า สปริงบอร์ดผมเต็มเลยพี่น้อง หลังจากพายุไปพาเด็กมาครับพี่น้อง
เอาช่วงแรกแขกหมานยกที่แรกแขกที่หมานครับเป็นหมอลองหมอลำทำเนียงของเมืองอุบลราชธานีนะครับหมอลำสิ่งต้องยกออกยกคู่ลำก่อนสะก่อนจะบางจากข้าว
อ่า ทีนี้ก็ พอมีพายุมาปุ๊บนี่ก็พวกสไลเดอร์ สไลเดอร์สองสามตัวหนีหมดนะพี่น้อง
ให้พี่น้องด้านหน้าเวทีเฮ้ายกเต่ายกเบียร์สะก่อน
หนีหมดเลย ก็เป็นโอกาสของปัญญาพารวยแหละพี่น้อง
โอ้ยแต่อันซ่อน ผู้เบาสำหน่อย
เด็กเต็มมาพี่น้อง เด็กเต็ม <laughs> อ่าพี่น้องดู
ผู้เบาเมียป่า ผู้เบาโสด
อ่า
ทั้งย่างชุ่มหน่อยย่างชุ่มใหญ่
เด็กเต็ม จ้ะจ้ะ
นะครับวันนี้ สุดยอด
นะ
สองสาว
โอกาสของปัญญาพารวยมั่งนะ
นะครับวันนี้สองสาว
ฮะ อ่ามันส่งซิก สงสัยธรรมชาติส่งซิก ส่งซิกพังร้านมันก่อน พังร้านมันก่อนเดี๋ยวถึงจะพาเด็กมา
ศิษย์มีพ่อก็มีคู่จีก็ผู้ต้องมีว่าผู้สร้างต้องหาเหลี่ยมหาลาย
โอ้พอมันพังร้านสองครั้งนะพี่น้องงานนี้ผมเจอพายุสองครั้ง หลังจากพังร้านผมแล้วมันพาเด็กมาพี่น้อง
คนบอกว่าเป็นหมอลำน้อยหมอลำใหญ่หมอลำใหม่หมอลำดังผมใหญ่
<laughs> เต็มเลยผมมาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูงั้นนะ
เสียยังทั้งยังกับหลานสร้างขึ้นสู่เวที
ปัญญาพารวย อ่าซวยมาสองสองวันซ้อนๆเลย
ลำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ซึ่งได้แก่อาจารย์คุณสอนคุณเพียร
วันเมื่อวานก็โดนพายุ เมื่อคืนก็โดนพายุร้านผมพังหมด
อาจารย์เด่นชัยวงสามารถผู้สั่งผู้สอนให้หมอลำวุฒิชัยให้ได้มาเป็นหมอลองหมอลำ
แต่วันนี้ แต่แต่วันนี้ กลายเป็นโชคพี่น้อง
ลำลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดา
เด็กมาเต็ม
ผู้ยำขมกจกขอบบอกเลี้ยงได้ให้ใหญ่มายกเสียเก่าเท่าสีหัวขอกราบขอไหวเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าวัดเจ้าว่ารวมไปถึงคุณปู่ตาผู้ปกปักรักษาหมู่บ้านของเฮาแห่งนี้
เด็กมาเต็มอะ เนี่ยเด็กมาตั้งแต่เช้านะพี่น้อง วันนี้พอได้ตังค์นะ พี่น้อง อ่าผมไม่ผมไม่ได้เอาสไลด์ผมมานะผมมีแต่สปริงบอร์ด มีแต่
วันนี้เป็นงานบุญประจำปีนะครับบุญบั้งไฟปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แทมโพลีนแค่นั้นแหละเนี่ย มีแต่แทมโพลีนก็เด็กก็มาเล่นเยอะเลย
ให้ราบรื่นสวัสดีสาธุอ่ะพี่พ่อเจ้าคู่สกอนกันแล้วกันครับ
เพราะว่า เพราะว่าสไลเดอร์หนีหมดเนาะแนวเล่นมันแนวเล่นมันหนีหมดก็เลยมาทางเราล่ะคราวนี้ อ่า มาเข้าทางซะแล้ว
โอละนอ
นะพี่น้อง ปัญญาพารวยก็มาถ่ายคลิปให้ดูหลังจากโดนพายุแล้วก็ ก็มีเด็กมาเล่นนะพี่น้อง นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
เออแล้วว่าสาธุสาธุสาธุหน่อยถึงคุณพระพุทธวันต้องปัญญา
เป็นวันสุดท้ายตอนนี้ก็กำลังหมอลำกำลังกำลังจะเริ่มลำนะพี่น้อง หมอลำซิ่ง
เทพยดาเมืองแมนสองแสนสี่หมื่น
ตรงนี้มีหมอลำทั้งหมดสามคืนพี่น้อง
มาปกเก้าข้าเถิดยำเมื่อผมลำเจ้าคุณสินคนทำสี่พันแปดหมื่นคุณประเสริฐเด้อเพิ่นองค์พระสัทธา
สามคืนคืนแรกมีหมอลำใหญ่ เขาเรียกอะไรนะ ไอไอ อะไรอีสานนครศิลป์
คุณครูบาอาจารย์ฟังมันสอดส่อง
วันแรกเลย อ่าเมื่อวานนี้มีหมอลำซิ่ง แล้วก็วันนี้
สาธุสาธุสาธุเด้อผู้ขาลังวันนี้คีอยเสียงวิวอนเป็นนามวน
ก็มีหมอลำซิ่ง นะ ม มีสาม มีสาม
มวน
สามเวที
วิ่งวันบัดทุกสมน้ำแก้วธรณ
สามวันนะครับพี่น้องตรงนี้
ี
นะครับตรงนี้มีหมอลำสามเวทีนะครับ
คุณพระศรีรัตนตรัยมาไขปัญญา เมฆขลาลงมา
ตั้งแต่นั้นนะ นะ นี่หมอลำกำลังกำลังกำลังแสดงผลงานอยู่นะ
คุม มาเลิ ม ยามลาม
อ่าวันนี้พี่น้องลงคลิปให้ให้พี่น้องชมปัญญาพารวย
โอ้ย
อ่า ขอจบไว้แค่นี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายคลิป มาให้ชมใหม่มีอะไรคืบหน้าพี่น้องวันนี้สวัสดีครับขอให้โชคดีทุกคนครับ